สามยอดอุดรธานีช่างตุ้มสวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ บ้าน หนองปลาดุกนะคะ จังหวัด นครพนมนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เรามาส่งเครื่องแซมสามกันนะคะ เครื่องนี้ ติดชุดร่อนเต็มระบบนะคะ มีชุดร่อนบนร่อนล่างเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ มาประกอบที่บ้านคุณพ่อเลยนะคะ เตรียมเทส สีข้าวค่ะ
มาครับพ่อมา ผมศึกษา ถ้าพ่อจะสีเขานะครับพ่อดึงมาทางนี้
ดึงมาซ้าย
นั่นครับดึงมาหัวสี
ดึงมาข้างหน้า
ดึงมาหัวสี คันพักไปทางผลคือบด ครับยุดยุ่มองจาก ครับอันดับแรกพ่อปล่อยตรงนี้ก่อน ปล่อยตรงนี้ครับ ให้มันไหลลงลงมานี่จักหน่อยก่อนก็ได้เพราะว่าระบบสีเขาเร็วนะครับ ช่วงนี้นี่คันมันไหลค่อยพ่อที่เอียงไปซ้ายไปขวาก็ได้นะครับ เอียงไปจังใดก็ได้เพราะแค่มันไหลลงท่านให้มันท่านระบบสี อันมันแห้งโพดเท่ากับพอนเอาครับว่าในเครื่องเนี่ยนะครับ ถ้ามันแห้งโพดมันสิร่อนบ่ทัน
ทำไหนมันพอดีหมด
เอามองพอดีเลยพ่อ อยู่ที่เฮาเลยครับ
ทำนี่บอก
แม่นครับอันนี้เขาก็ปล่อยบักนี้ครับบักนี้นี่เขาไข่ออกไปก่อนเนาะ ใส่มือคือบ่ขัด หัวมือคือขัดนะครับแต่ว่าผมตั้งไว้มันอ่อนก่อนที่จะ ไข่ออกใส่มือก่อน นะครับแล้วก็ปล่อยเขาให้มันได้ก่อน ครับว่าพอดีเขาเริ่ม เขาเริ่มไหลขนาดแล้วเนาะ พอไข่น็อตตัวนี้ออกจักหน่อยครับว่าเริ่มหมุนขวามือครับ ขวามือเรื่อยๆเทียละเกี่ยว
ที่บอสนี่บอก
ครับเทียละเกี่ยว เกี่ยวนึงเรารอบเรื่องการเปลี่ยนแปลงครับพ่อ อันก็สะอาดกับค่อยหมุนไปอีกครับ ได้มองสะอาดแล้วพ่อล็อกไว้ ครับได้มองสะอาดแล้วพ่อล็อกไว้เลย ล็อกน็อตหางปลาเลยครับ ให้หมองสะอาดแล้วพ่อล็อกตรงนี้ไปเลย หัวแค่เขาปล่อยหมองนี่ให้มันทันครับปล่อยมืดก็ได้เพราะเป็นยังหมองนี่ครับ บ่มีแค่ครับเขามาเล่นตัวนี้เอาพ่อ ถ้าเกิดว่ามันมันบ่สะอาดเนี่ยเขาก็ทอดเข้าไปยังไงก็ได้
เปลี่ยนถังเลยพี่กุ้งเปลี่ยนถังเลยค่ะ
นะครับถ้ามันไหลแห้งโพดเท่ากับก้อน ก้อนเอา ถ้ามันแห้งมันไหลแห้งโพดนะครับเขาก้อน ตอนนี้เขาติดได้มาเล่นถ้าเรื่องอยู่อ่ะ ให้มันไหลพอดีครับเพราะว่า ให้มันไหลรวม ไหลรวมมันจะอยู่ร่วม แม่นครับพวกนี้ เขาก็เอา เขาไปเขาไปช่วงแรกๆมันยังไม่ทันได้ได้ ขอแค่มันทันระบบสีก่อนขอแค่มันทันระบบสะอาดนะ แม่นครับ ถ้าเขาไปได้มันก็ดีต้องรับก็ดีเลย ตรงนี้เขาเปิดเขาใส่หนึ่งขึ้นก็ได้ครับ อ่านเขาอ่านเขาดีเขาก็สีเลย อย่าว่ามาเป็นเม็ดหญ้าเนี่ยครับในหญ้าถ้าเกิดว่าเขาที่ มันบ่มีในหญ้าเนาะเขาก็อยากฮอนเขากับปล่อยตรงไกลๆแต่ว่าถ้ามีในหญ้าเขากับปล่อยตรงไกลๆที่ แล้วค่ะเขาจะเริ่มเม็ดงามขึ้นพอมาเบิ่งข้างหน้าเนาะ เขาจะเริ่มเม็ดดีขึ้นเรื่อยๆครับ
มันโล่งตัวแล้วทุกอย่าง
ครับขอแค่ ขอแค่มันเข้าปล่อยเขาเทิงๆได้ มันลงตัวปุ๊บเม็ดเขาจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเกิดว่าเขาค้ำเบิ่งค่ะมันห่อนเขากับไข่ออกใส่นี่ ครับได้มองมากเราเขาล็อกไว้ มองเทิงๆนี่ก็มีปัญหาครับพ่อที่ปล่อยมัดก็ได้ ครับ แต่ว่าเขาต้องมาเล่นมองเขา บางคนเนี่ยปั๊บไปปั๊บไปไม่ได้เลยครับปั๊บไปก่อนไม่ได้ แจ้งครับ ไข่ออกไข่ออกแล้วเขาเริ่มปรับใหม่ตลอด เพราะว่ามันอยากไปก่อน ไม่มีขาด
คัดเม็ดหญ้าออก
แก่ตรงนี้ก็ขาดว่ะร้อนแก่ตรงก็ขาด
เม็ดหญ้าเล็กๆนะคะ ร่อนบนตัวนี้คือเอาอยู่เลยค่ะ สามารถคัดออกได้ดีนะคะ
ข้างข้างก่อน จ้ะ
เขาหน้าลานคือเขา เขาหน้าลานเขาหน้าเลย
พอดีเขาสีแล้วเขาแบบไข่ออก ไข่ออกไว้ครับอย่าให้สปริงมันหมุน ถ้าสปริงหมุนมันก็สิ อย่าต่อไปเขาก็ต้องไปปรับหลายเก่าๆสปริงทำงานบ่เต็มร้อย
เข้าใส่ใช่หรอ เข้าเข้าใส่ใช่หรอ
นะครับ ไข่เข้าใส่ไข่ออกไข่ บอกนึงเนี่ยผมให้ก็เกินที่ที่สามนาทีอะ อาแกนตรงนี้เวลามันมีมีคราบเหนียวเนาะครับมันมีดูดเข่ากลับหูนี่พอเห็นไหม ครับ พอทำความสะอาดเอามือนี่แหละทำความสะอาด แล้วว่าถ้าเกิดว่า มัน มันยังขึ้นไปอยู่พอเห็นหูหน่อยๆบ่ครับ เดี๋ยวผมจะตัดอย่างใจให้ หรือว่ามันเป็นหูร่องทีนะครับเข้าควันเข้าไป ให้มันดูดคอยลงว่ะ
ข้างบนอ่อนแห้งกัน
ครับอยากจะให้มันลวงครับเขาเขาปล่อยให้มันไปเลยครับ ขอแค่อย่าให้ลวงลงไปครับ ถ้าเกิดว่าเขามันไหลลงทางระบบระบบสีนะครับ
มันก็ท่าน
ดูสิครับผมก็ต้องไหล คือมันต้องแก่ไปตลอด เอาเขาเขาเรียนรู้ เอาเขาไป
เม็ดข้าวจะเริ่มเรียงตัวไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าแกนเครื่องสียังใหม่อยู่นะคะ
นี่ผมพัดให้นะครับ ผมเฮ็ดอันนี้ไว้ให้ ใช่นะ ถ้านี่ก็ได้ ถ้าเกิดว่าเม็ดเขามันยังพุ่งไปทั้งทั้งที่เขาทำความสะอาดอยู่พอพัดเข้ามานะครับ
ดูดอกหญ้านะคะ หญ้าเม็ดเล็กๆคัดดอก ตัวร่อนล่างนะคะ มีขายเสริมนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้เอาไปคัด ดอกหญ้าเล็กๆนะคะ สามารถติดตั้ง ได้เองเลย เพราะว่าตัวนี้ตัวร่อนเสริมนะคะ มีมอเตอร์แยกอยู่แล้วค่ะ
เอาเวลาอยู่กับอยู่การใส่งานมันเนาะบ่ เพื่อกันแม่นผมนี่เนาะครับ ผมมีสีรอบเดียวสามกระสอบสีสองรอบสอบนึง รอบกันแม่นสีสองรอบรอบแรกเขาไม่ต้องเอาเลยครับไว้มันกล่าวมาแต่เพื่อเขาว่าอยากให้มันกินน้ำหม่องเก่านะพ่อ
อันนี้ที่รอบเดียวกันเลย
รอบเดียวก็ได้กันครับแต่ว่า เวลาเขาสีรอบเดียวรอบรอบในการขัดมันซ้ำเก่าตลอด ตอนนี้เขาหลอดแถวมันว่าหลอดแถวมันก็คือ คือโอ้รอบนี้รอบสีสองรอบจักจักสอบก็ได้เนี่ยมันก็สิมันก็สิกินของไม่ครับ อะไรคืออยู่คืออะไรอยู่การใส่งานมันครับ บางอย่างเขาเขาใส่งานตั้งแต่เดิมหลายรอบมันซ้ำเก่าตลอดมันมีอะไรแกนเขาสี ไว้ มันกินแล้วมองเก่าอ่ะพ่อ
ค่ะสำหรับสงกรานต์นี้นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่อยากได้เครื่องสีข้าวนะคะ
แต่นอกไฟมองนี่มองนี่ได้แล้วเขาก็เล่น
เรายังจัดส่งให้ปกตินะคะ
เล่นแล้วมอง
ลูกค้าอยากได้เครื่องรุ่นไหนนะคะ
แล้วที่เป็นขาด
สามารถโทรได้ที่เบอร์ศูนย์เก้า
ครับมันไหลไปแล้ว
ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สอง ได้เลยนะคะ อยากจะสี ได้เครื่องสีข้าวใหม่ต้อนรับสงกรานต์นะคะสี
เม็ดดอกหญ้าเต็มเลย
สีให้ลูก หรือว่าสีให้ญาติพี่น้องนะคะ เรามี ตอบโจทย์ ให้ลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ อยากได้ไปสีรับจ้าง หรือว่าจะสีในครัวเรือนนะคะ เราก็มี จำหน่ายพร้อมให้บริการนะคะ โทรมาปรึกษาช่างก่อนก็ได้นะคะ หรือแอดไลน์เบอร์ที่ แจ้งไว้เบื้องต้นนะคะ คือ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง หก เก้า เจ็ด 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 สอง นะคะ แอดไลน์มาปรึกษาสอบถามกันก่อนได้เลยนะคะ เครื่องนี้นะคะ สีข้าวหนึ่งกระสอบนะคะ ไม่เกิน ยี่สิบ นาที
นี่เขาตีสีแล้วแล้วนะครับ มันก็เข้าใส่เกียงเนาะ อ้าออกครับบีบอ้า บีบอ้าไล่เขาออกมาให้มันหมดครับ บีบอ้าไล่เขาออกมาเหมือนปุ๊บ เขาจะคอยดับเครื่อง
เออ
เฮ็ดสีข้าวเจ้าอันนี้บัดนี้
เอาสีข้าวเจ้ามันก็สีเลยแหละเนาะ
บ่แล้วขยานผสมข้าวเหนียว
อันนี้ปุ๊บ
คนคนจะได้ออกมาหมดแล้วก็เลย
ใส่แล้วปุ๊บพอคายออกเนาะ
เออข้าว
ยังให้สปริงมันกดก็คือสปริงบ่กดมันที่อ่อนเลยครับ
เออ
มานี่เกียร์ต่อไปพอมาใส่เครื่องปุ๊บสตาร์ทขึ้นมอเตอร์มันจะถีเบาลง
อืม เออ
ครับ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ข้าเจ้าสิสีข้าวเจ้าเจ้าก็ปล่อยตัวนี้มันออกไปหมดแล้วก็เจ้าค่อยสีล่ะข้าวเจ้า
นี่เขาเจ้ามันก็